ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือจะเรื่องใหญ่ หรือจะเรื่องฉาวของใครก็ตามในสังคม รายการ Stitch เกิดมาคุย พร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องราวเหล่านั้นให้สังคมไทยได้รับรู้
สวัสดีครับผม Stitch เกิดมาคุยวันนี้เรามีแขกรับเชิญ เป็นสาวน้อยเด็กม หก ซึ่งเขย่าวงการโฆษณาเมืองไทยด้วยการทำโฆษณาแหวกแนวเราจะมารู้จักเขานะครับ น้องพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ณปภัส พิชยคามิน พ่อเป็นด็อกเตอร์แม่เป็น soldier
หนูเรียนอยู่มอะไรแล้วหรอ
อยู่ม หกทับสามค่ะ ห้องของอาจารย์เสวกค่ะ
เลขที่เลขที่
เลขที่เอ่มสิบแปดค่ะ
ฉันจะถามไปทำไมเนี่ยฉันไม่ได้อยากรู้เธอนักหนาหรอกนะเนี่ย เรียนหนูเรียนอะไรนะเอาทีดิ
บดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองค่ะ
อ๋อเด็กบดินทร์สองนี่เองเหรอเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เรียนสายอะไรเนี่ยเรียนสายอะไรเนี่ยหน้าตาอย่างเธอเนี่ย
อยู่ศิลป์คำนวณค่ะ
โอ้หน้าตาก็ให้อยู่นะสายศิลป์เนี่ย แต่ไม่น่าจะเป็นคำนวณได้ งานอดิเรกของหนูคืออะไรคะ
ก็ทำไรเล่นๆเป็นวันนะคะ แล้วก็ไร้สาระร้องเพลงเต้นแรงเต้นกาทำอะไรมั่วซั่วค่ะ
อืม ถามจริงเหอะหน้าอย่างน้องเนี่ยจบม หก จะไปเรียนที่ไหนเหรอ
ก็กะว่าจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์คณะอักษรศาสตร์นะคะ ไปสอบเล่นๆชิลๆค่ะ
หน้าอย่างน้องเนี่ยมันต้องเอกภาษาขอมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ของมันโลไปค่ะ อย่างหนูไม่ต้องภาษาลาวค่ะพี่
โอ้ my god ราวไม่ใช่ง่ายนะน้อง
ใช่เลยค่ะสบายดีบอค่ะ
โอ้ยน้องว่าวราวไปด้วยแล้วเนี่ย
เป็นเด้อ
เยี่ยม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 เอ้าก่อนที่เราจะว่าไปไกล น้องคิดยังไงเหรอถึงทำโฆษณาของบริษัทไทยประกันชีวิตมันซาบซึ้งใจคนทั้งประเทศไทยน้ำหูน้ำตาเล็ดเลยอ่ะ คิดยังไงกับมันเหรือเนี่ยเลยทำอย่างเงี้ยกับมัน
ก็คิดอะไรเล่นนะคะ วันนั้นนั่งดูโฆษณาทางการชีวิต แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเติมเต็มอะไรไปได้บ้างอีก ก็เลยนั่งคิดเล่นๆมั่วซั่วๆค่ะ ก็ไม่คิดว่าทำออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ปรากฏว่ากระแสตอบรับก็ดีมากค่ะ ก็ทำอะไรเล่นชิวๆสไตล์หนูอะค่ะพี่มั่วๆซั่วๆไร้สาระเต้นแรงเต้นกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จนมันออกเป็นแบบนี้ได้อะค่ะ
อ๋อก็พูดง่ายๆคือเก๋ๆใช่ไหมทำเก๋
เก๋ๆความสามารถอะค่ะความเลิศอะค่ะพี่
ๆนี่ ไล่ข้างน้องเนี่ยไอหมาน่ะมันนั่งมาทำไมเนี่ย
สำนึกผิดค่ะ
ฮะอยากเกิดมาดังเหรอดังสู้ฉันไม่ได้หรอกนะออกไป จากการโยนออกไปเลยนี่เออเยี่ยมมาก จะมาอยู่ทำไม ฉันไม่ชอบใครมาทับซีนฉัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโฆษณาของน้องทำไมคนไทย ถึง ซึ้งใจหัวเราะกิ้งขนาดนั้นโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
แสงดาว หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่า เธอมีชีวิตอยู่ได้แค่หกสิบวันเท่านั้น วันแรกที่เธอรู้ เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรัก
หมามึงก็มีสิปลายโฟนกูมึงตาย มึงอีกคนโคตรอะไรของมึง yes กูรอจังหวะนี้มานานละ
ไทยประกันชีวิตดูแลคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลง